เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
11 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ พลเอกประวิตรย้ำยึดกฎหมายนะคะในการดูแลม็อบเมียนมาค่ะโดยยืนยันว่าทุกอย่างต้องเรียบร้อยตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวถึงกรณีชาวเมียนมาเคลื่อนไหวชุมนุมที่บริเวณหน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเพื่อต่อต้านการยึดอำนาจที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะซึ่งยืนยันว่าทุกอย่างต้องว่าไปตามกฎหมายดูแลการชุมนุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามข้อกำหนดสาธารณสุขและไม่ให้ใช้ประเทศไทยในการเป็นฐานในการปลุกระดมส่วนการที่แรงงานเมียนมาจากสมุทรสาครมาร่วมชุมนุมด้วยนั้นพลเอกประวิตรก็บอกว่าจะทำอย่างไรได้เมื่อเขามาแล้วแต่เราก็ต้องทำตามกฎหมายเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับกฎหมายทั้งหมด โตโต้และครูใหญ่เดินทางถึงสภ.คลองหลวงแล้วนะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาปมชุมนุมชักธงแดงขณะตำรวจกันพื้นที่ นายอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่และนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้แกนนำกลุ่มวีโวเดินทางมายังสภ.คลองหลวงแล้วค่ะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหากรณีการชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยตัวนายสิริชัยนาถึงหรือนิวและให้กำลังใจนายชยพลดโนไทยหรือเดฟสองนักศึกษาธรรมศาสตร์ที่ถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้รวมถึงมีการไปปลดธงชาติและชักธงสีแดงขึ้นสู่ยอดเสาแทนโดยนายอรรถพลบอกว่าวันนี้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมและดูหมิ่นเจ้าพนักงาน4ข้อหาซึ่งวันเกิดเหตุตนเองแค่มาร่วมสังเกตการเท่านั้นและวันนี้ตำรวจก็นำกำลังมาเป็นจำนวนมากปิดถนนปิดสะพานลอยทำให้ประชาชนเดือดร้อนส่วนตัวมองว่าไม่มีความจำเป็นลักษณะคล้ายกับตำรวจเองก็พยายามทำให้เกิดภาพความวุ่นวายยั่วยุให้เกิดความรุนแรงทำให้บรรยากาศตึงเครียดแทนที่จะทำให้ผ่อนคลายลง ขณะที่นายปิยรัตน์เองก็บอกว่าวันนี้ตำรวจนำกำลังมามากเกินไปตนจึงตั้งข้อสังเกตว่าตำรวจอาจจะมีการนำหมายจับมาควบคุมตัวผู้ที่ถูกออกหมายเรียกในทันทีหรือไม่ทางที่ควรจะปล่อยตัวไปตามกระบวนการทางนี้ตำรวจก็มีการนำแบรีเออร์ปูนค่ะปิดทางเข้าออกโดยรอบสภ.คลองหลวงห้ามไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดนะคะในขณะที่มีรายงานว่าตำรวจนำกำลังควบคุมฝูงชนจากปทุมธานีสระบุรีอยุธยาสมุทรปราการวางกำลังพร้อมกับรถควบคุมฝูงชนและรถฉีดน้ำแรงดันสูงมาไว้ด้วย ตำรวจคุมตัวเสี่ยโป้ฝากขังศาลอาญารัชดาแล้วค่ะขณะที่เจ้าตัวร้องขอความเป็นธรรมนะคะโดยอ้างว่าถูกกลั่นแกล้ง ตำรวจกองบังคับการปราบปรามได้คุมตัวเสี่ยโป้โป้อานนท์พร้อมพวกรวม 13 คนฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดาแล้วค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับเสี่ยโป้และพวกได้ที่บ้านพักในซอยเพชรเกษม 44 โดยตำรวจสอบปากคำพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐานเปิดชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์และความผิดตามกฎหมายฟอกเงินนอกจากนี้ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายเสี่ยโป้ขึ้นรถยนต์ไปศาลเสี่ยโป้ก็ได้ตะโกนออกมาร้องขอความเป็นธรรมและอ้างว่าคดีนี้ถูกกลั่นแกล้งโดยมีการนำสำนวนเก่ามาจับตนเองขณะที่พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบปรามก็ยืนยันนะคะว่าการที่ตำรวจจับกุมนายเสี่ยโป้เพราะมีพยานหลักฐานชัดเจนไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งพร้อมกันนี้เตรียมสอบสวนขยายผลดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกด้วยส่วนกรณีนายสันทนประยูรรัตน์อ้างข้อมูลเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในพื้นที่ภาคตะวันออกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจการพนันและเชื่อมโยงกับคดีการจับกุมนายเสี่ยโป้นั้นตนเองยังไม่เห็นข้อมูลที่นายสันทนาอ้างถึงแต่หากเป็นการให้ข้อมูลไว้กับพนักงานสอบสวนตำรวจก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดอยู่แล้ว จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.